ศิษย์เก่าดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การกำหนดคุณสมบัติ บุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ ทุกท่านจะต้องผ่านเกณฑ์การตัดสินข้อ หนึ่งถึงห้า เกณฑ์การตัดสินในรอบแรก หนึ่ง เคยเป็นนักเรียนของโรงเรียน Assumption Sriracha สอง เป็นผู้ที่ประพฤติในการครองตน ครองคน และครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดี และมีผลงานดีเด่น สมควรได้รับการยกย่อง สาม มีคุณสมบัติเพียบพร้อมไปด้วย ภูมิวุฒิ ภูมิธรรม และภูมิฐาน ตลอดจนจริยธรรมอันดีงาม สี่ ไม่เคยได้รับการคัดเลือกเป็นศิษย์เก่าดีเด่นจากโรงเรียน หรือสมาคมศิษย์เก่า Assumption Sriracha ห้า ไม่เป็นบุคคลต้องห้ามตามกฎหมาย ศิษย์เก่าดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ถูกเสนอชื่อจะต้องผ่านเกณฑ์การตัดสินรอบแรก และมาประเมินคุณสมบัติในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารในภาคราชการ หรือหน่วยงานของรัฐ หรือรัฐวิสาหกิจที่ประสบความสำเร็จ ทั้งด้านชื่อเสียง ผลงาน และเกียรติคุณที่เป็นที่ยอมรับในสังคม สอง ด้านการบริหารในภาคเอกชน ประสบความสำเร็จทั้งในด้านธุรกิจและด้านสังคม สาม ด้านการเมือง ประสบความสำเร็จทางด้านการเมืองที่เป็นที่ยอมรับในสังคม สี่ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ ในด้านการพัฒนาสังคม เพื่อส่งเสริมคุณภาพความเป็นอยู่ และการดำรงชีวิต ตลอดจนการทำงานเพื่อส่วนรวม ห้า เป็นผู้มีผลงานดีเด่นที่แสดงความเป็นนักปราชญ์ นักวิชาการในด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ที่ประสบความสำเร็จทั้งด้านชื่อเสียง ผลงานและเกียรติคุณ เป็นที่ยอมรับในสังคมตลอดจนจริยธรรมอันดีงาม และด้านการค้นคว้าและวิจัยดีเด่น หก เป็นผู้สร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนในด้านการกีฬา ทั้งในฐานะตัวแทนของประเทศชาติ หรือส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาต่างๆ ในวงการกีฬาระดับประเทศ เจ็ด เป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียน สมาคมศิษย์เก่า สมาคมผู้ปกครอง และครู